มโนวิญญาณ ก็รู้ กายวิญญาณก็รู้แต่ที่ท่านขยับอ่ะมันกายวิญญาณรู้นะ กายวิญญาณรู้อะไรรู้โผฏฐัพพารมณ์ เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว
ครับ
ใช่ไหม
แต่มันไม่รู้ได้ตลอด
ก็ไม่ใช่ความหมายอันนั้น
รู้ได้ตลอด
ของท่านน่ะคือรู้พร้อมกันน่ะมันรู้ได้ไหมมันรู้ทางกายวิญญาณ ใช่ไหมเอาที่ท่านขยับอ่ะมันรู้ทางไหน ถ้ารู้ทางใจก็ได้นะเพราะว่ากายวิญญาณมันก็ไปรู้ทางใจด้วย
แต่ขยับมือนี่ รู้ไม่ได้แน่นอนว่ามันต้องนึกเอาเพราะว่ามันเป็นอิริยาบถย่อยรู้ว่าอิริยาบถย่อยนี่มันแฝง
แล้วรู้ทางกาย เอาท่านนึกเอาใช่ไหมเอาท่านลองนึกดูสิ
อาศัยอิริยาบถใหญ่พระอาจารย์
นึกว่ายังไง
เพราะอย่างนี้มันเป็นนี่ก็แล้วเนี่ย
นั่นดิ แล้วท่านต้องนึกมันยังไงนึกมัน
อันนี้เป็นความหมายของผม
ก็รู้แล้วท่านนึกมันยังไงเดี๋ยวผมจะได้เสริมท่านเอานึกยังไง
นึกหมายถึงว่า มือเราจับอย่างนี้นะเราพลิกไว้นี่
นั่นท่านต้องนึกอ่ะ ถ้าไม่นึกทำได้ไหม
ทำได้แต่ไม่รู้ว่ามันพลิกไปทำไมแต่ทั้งที่มันแก้ทุกเอง มันไหวแก้ทุกเอง
ก็ ให้เรียนรู้ที่มันแก้เองบ้างไม่ต้องนึกอ่ะ
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้
เรื่องนึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไรอ่ะอันนี้เป็น หญ้าปากคอกนะของท่านอ่ะ เป็นยังไงหญ้าปากคอกพวกวัวควายพอออกจากคอกมันก็มุ่ง ที่จะไปหากินทุ่งนา ตรงไหนจะมีหญ้าดีมีน้ำมีหญ้าแต่หญ้าปากคอกก็ไม่ได้กินหรอก เลยไปหมดอ่ะ เนี่ยหญ้าปากคอก เรื่องนึกกับรู้สึกก็เหมือนกันนี่หญ้าปากคอกเหมือนกัน ถ้าตรงนี้ยังไม่เข้าใจนะไอ้เรื่องความรู้สึกตัวจะรู้เป็นรูปเป็นนามโอ้ยยังอยู่อีกไกลพ้นทะเล ไม่มีทางเจอกันหรอกเพราะว่าเวลาหญ้าปากคอกอ่ะมันยังไม่ได้กินอ่ะมันจะไปไหนใจอ่ะ มันก็ไปนู่นอ่ะเวลาจะสำรวมเวลาจะสังเกตเวลาทำความรู้สึกตัว มันก็ไปเรื่องโน้นหมดแล้วแต่ไอ้นึกกับรู้สึกเนี่ยยังไม่เข้าใจ แล้วเมื่อไหร่จะมาได้กินหญ้าปากคอกเนาะ
มันก็ต้อง
ว้าวซื่อๆตรงเนี้ยนะ
กลับมากินแล้วพระอาจารย์
กลับมาก็เอาอิ่มซะแล้วจะไม่ได้กินอีกนะ เพราะตัณหานะมันเอาไปกินหมดแล้ว นะเอากันแล้วแต่ท่านแล้วกัน นะ
มันก็ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ดอกนะครับ
จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลง
พฤติกรรมใหม่ โดยสิ้นเชิง ที่ทำมาแล้วมันต้องเลิกหมด เพราะถ้าไม่เลิกมันก็จะไปลงร่องเก่า เดี๋ยวท่านลองคิดที่ท่านจะปฏิบัติปั๊บเนี่ยถ้าท่านยังไม่รู้จักใช่ไหมคิดจะสำรวมอย่างเงี้ยท่านก็ไปหลงร่องเก่าก็จะรวมจะนิ่งอย่างนั้นนะ แล้วท่านจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมได้ยังไงต้องเรียนรู้กับเขา ทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ทำมาแล้ว แล้วที่ไม่ทำเอาไปเรียนรู้เอาเองนะเพราะว่ากิเลสใครใครต้องละเอง พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่าตุมเหหิกิจจังอาตัปปังอาคาตาโลตถาคตา ความเพียรเธอทั้งหลายต้องทำเองตถาคตเป็นเพียงผู้บอก ผมก็เพียรเป็นมัคคุเทศก์นะไปละกิเลสให้ใครไม่ได้หรอก ท่านไม่ละก็เอาท่านไปต่อแล้วกัน
ผมก็ชอบอย่างนี้นะที่มันไม่ฟุ้ง <laughs> คือมันก็อยู่ปกติของมันมันก็แปลกเหมือนกันนะ
ทำมากี่ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วก็ยังเหมือนเดิม
มันไม่เล่าร้อน
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
มันอยู่ปกติของมันไม่เล่าร้อน
เอาก็ เอารักษามันไว้ก็แล้วกัน แล้วอย่าลืมเอามันไปด้วยแล้วกันแต่มันพาไปไหนรู้ไหม
คือปกติหลักปฏิบัตินะ ที่ผมสัมผัสมาเนี่ยแล้วก็รู้ คนเข้ามาปรึกษาเขาว่าอยู่ไม่ได้ ทำไมอยู่ไม่ได้มันฟุ้งไปทำงานฟุ้งไม่ได้ทำมันฟุ้งเอง10 คนก็พูดเหมือน10 คน100 คนก็พูดกันเหมือน100 คนมาถามผม ผมก็ไม่รู้จะช่วยไงอย่างนี้นะ
ช่วยตัวเองให้รอดก่อนเถอะนะ
ผมว่าแต่ผมไม่ฟุ้งนะเฉยๆอย่างนี้
นั่นแหละ
เพราะอยู่ใน 5-6 เดือนก็ปกติ
แล้วคิดว่าดีมีสาระจะนำประโยชน์มาให้
แต่มันก็เป็นเรื่องแปลก แต่ที่แปลกยิ่งกว่านั้นน่ะ มันไม่ก้าวหน้า นี่แหละตัวที่แปลกของผมเอ้ยมันไม่ถูกแต่พอมาถามพระเดชพระคุณว่าเอ้ย จิตรวมยังไม่รู้อีกอ่ะ เพราะว่าผมหาถามหลายๆหลายๆองค์ที่เป็นครูบาอาจารย์สอนผมเนี่ย พอพูดมาถึงจุดนี้ เขาก็ไม่เดินต่อเพราะว่า
ผมใช้คำว่าการปฏิบัติแบบทำกรรมฐานรูปแบบกรรมฐานเนี่ย ทำให้สภาพจิตเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ ทำยังไงถึงจะทุบกำแพงไอ้ตัวปิดกั้นตัวนี้ออกไป ให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้างที่ทำมาแล้วอ่ะ
ครับ
เราไปสอนธรรมชาติมันทั้งนั้นแหละ เธอต้องสำรวมนะต้องสังเกตนะต้องทำความรู้สึกตัวนะ
ทุกอย่างเลย
สร้างขึ้นมาทั้งนั้นนะตัณหา
เพราะว่า
ตัวพายุ่ง
เดี๋ยวก่อนพระอาจารย์ขอโอกาส เพราะว่าจุดเริ่มต้น ของเบสิกกรรมฐานสติปัฏฐานสี่ทุกอาจารย์ก็ตอบว่า ธรรมะตัวแรกต้องฝึกสำรวมก่อนหัดสำรวมก่อนให้เป็น
แล้วทำยังไงแล้วเขาบอกไหมว่าทำยังไงทำสำรวม
จะบอกกันอย่างนั้นหมด เขาบอกหมด
อ้าวหลังทำยังไง
หนึ่งมีวิเวก อยู่คนเดียวนอนคนเดียวกินคนเดียวให้เป็น
เอาทีละเรื่องที่ไปเรื่องอื่นเดี๋ยวให้สำรวมมันไม่ได้นะเอาทีละเรื่อง
สำรวมเพื่อให้มีสติปกติอยู่เฉยๆคนเราจะมีสติเป็นไปไม่ได้
แล้วไอ้ที่ทำสำรวมแล้วไม่ใช่สติมีไหม
ไม่ใช่สติเขาบอกว่ามันเป็นวิตกไป
ก็เป็นตัณหาดิ
เป็นตัณหานะเขาก็บอกแค่นี้ ต้องทำอยู่แค่นี้นะง่ายๆนะว่างี้นะ
แสดงว่าเจริญตัณหาเนี่ยไม่ใช่เจริญสติหรอก
นี่แหละครูบาอาจารย์ที่ผม หาถามเอ๊ะทำไมมัน เพราะว่าเราปฏิบัติไปแบบหนึ่งเราก็เห็นเหมือนกันนะรูปนามเนี่ย เขาก็ว่า
เอาเห็นรูปนามก็จบแล้วไม่ต้องมาแล้ว
ก็เห็นแค่นี้
นะ
เขาว่า
แล้วไม่วนอยู่ที่เดิมเหรอ
แต่ที่มันก็เหมือนจะไปจะไปจะไปไม่ก็กลับมาที่เดิมอีก
นั่นเนี่ยตัวนี้ เนี่ยคือ ตัณหามันทำงานอยู่ ไม่ใช่สติปัญญาหรอก
ผมถึงได้ว่าเอ๊ะ
กล้าฟันธงแล้วไม่กลัวธงขาดด้วย
ผมถึงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครพูดแต่มาหาอาจารย์อาจารย์ว่าไม่ใช่นรสิทธิ์นะ
ไม่ใช่แน่นอน 1,000,000% ผมทำมาแล้วทั้งนั้นน่ะไม่ใช่หรอก
จิตมันรวมอาจารย์ว่างี้นะ ผมเลยซึ้งเลยว่าเอ๊ะ ใช่แน่นอนเลย
เอาใช่แค่การทำต่อไปแล้วกันผมก็จะได้ไม่เหนื่อย
ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะผมเหนื่อยตอนที่พูดแล้วท่านไม่รู้เรื่อง
ที่ว่าเพราะว่า จิตรวมตัวใช่แน่นอนไม่ใช่ถูกพระอาจารย์เข้าใจไปงั้นน่ะคือ จิตมันรวมตัวจริงๆนี่ความหมายของผม ไม่ใช่ว่ามันถูกไม่ใช่อย่างนั้นนะ
และ
นี่ผมมาอยู่ชะงักอยู่วันแรกที่ถามคุยกับพระอาจารย์อยู่ตรงนั้นน่ะ มันน่าจะจริงนะ เราเห็นขนาดนี้ทุกคนก็เห็นเหมือนเรา เห็นสภาวะเหมือนเราเห็นแล้วเห็นอีก ความรู้สึกตัวเมื่อเกิดอยู่บ่อยๆตัวมินเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวตัวนี้ไม่เรียกความรู้สึกตัวเราเรียกว่าตัณหามันทำงานมันจัดแจง
อ๋อ โอ้
แล้วมันรู้อยากรู้ทุกเรื่อง
อ๋อ
ไม่ใช่สติปัญญาไม่ใช่แน่นอน 1,000,000% เพราะผมเคยรู้มาแล้วแบบนี้แล้วผมเลิกมาแล้วทำมาเกือบ10 ปี แต่ท่านจะทำต่อไปก็นิมนต์หลงป่าคนเดียวก็ตามใจ แล้วจะมาขอร้องให้ออกจากป่าไม่ได้นะหรือไปถามพวกเดียวกันเอ้ยออกจากป่าไงวะ ถามเพื่อนเอ้ยจะออกยังไงวะกูก็หลงเหมือนกัน วนเหมือนกัน นะหลงเหมือนกัน ไปถามโยมโยมก็โยมก็หลงเหมือนกัน ยังไม่ได้ออกจากป่าไหนที่นะใหม่ป่าใหญ่ที่หนาทิพย์หรอก เอาไปเรียนรู้เอง เพราะท่านผูกเองท่านต้องแก้เอง ผมไม่แก้ให้ท่านไม่ได้หรอก ผมเพียงแต่บอกอุบายวิธีให้ไปเรียนรู้ว่าผูกยังไง แล้วจะแก้ยังไงนะส่วนท่านจะแก้ได้ไม่ได้เรื่องของท่าน นะผมไม่ได้เดือดร้อนกับท่านนะเนี่ย นะ ท่านจะทุกข์จะเดือดร้อนก็เรื่องของท่านเพราะท่านทำท่านมาเอง
คือจุดที่จะไม่ทำเนี่ย
แล้วผมก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นกรรมของสัตว์
มัน ก็มีพอมีทางอยู่ คือหนึ่งเราเลิกปฏิบัติ มีอยู่ทางเดียว เพราะว่ามันมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกผมว่าที่จะ ไม่มันเกิดอะไรเลยต้องเลิกปฏิบัติผมเข้าใจเลยอ๋อ อยู่ปกติธรรมดา อ๋อแล้วก็ ต้องมีอาจารย์อีกเขาก็ว่างี้นะ เฮ้ยอาจารย์อยู่ที่ไหนมันก็มีแต่มหาบุญชูองค์เดียว นอกนั้นก็มีแต่อาจารย์กับผม แล้วก็อีกท่านอื่น ที่สนทนากับผม เขาก็มาฟังเขาว่าโอ้ ถึงขั้นนี้แล้วก็ว่าไงนะ พวกเราก็รู้แค่นี้เขาว่าไงนะ ผมก็เลยตั้งใจจะมาแต่ปีใหม่แล้วละมาถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ก้าวหน้า5 เดือนเดือนที่6ที่7นี่เราน่าจะ ก้าวหน้าไปเยอะ แต่มัน เหมือนกับวกมาที่เก่าอีก วกมาที่เก่าอีก เนี่ย ที่มาเนี่ย แต่พอมาที่นี่พระอาจารย์ว่าโอ้ไม่ต้องทำอะไรหรอก ให้รู้ว่าอ๋อ ตัวคิดอยากจะทำมาอยากปฏิบัตินะ ให้รู้ตัวนี้ก่อน รู้ ตัวตัณหาว่ามันพาทำกรรมฐานแบบไหน ตัวนี้
ที่ผมบอกว่ามันสุดยอดอะแต่มัน
เอายอดลง
ตัวนั้นนะ
ใจไม่ได้อาจารย์อ้อม อาจารย์อ้อมท่านก็ถามเหมือนกันนะโอ้ ผมโอ้สุปัญญาแล้ว แต่บุญวาสนาบารมีอย่างเงี้ยนะ
มันถามเหมือนกับคนหลงป่าใช่ไหม กูก็หลงเหมือนกัน
อาจารย์ก็ ขออนุญาตบาดคำนะที่พูดไม่เพราะพระอาจารย์ทีนี้ท่านจะเรียนเป็นกรรมของผมนะ ขอคำมาคำพูดเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไม่เป็นไรผมก็ชอบเว้าซื่อๆตรงไปตรงมานี่แหละ
เดี๋ยว สาย คือจริงๆนะพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่าผมไม่พูดที่ไหนนะผมพูดกับท่านนี่แหละ นี่ผมวันแรกผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยอาจารย์ ต้องแน่นอนที่สุดแล้วถึงพูดอย่างนี้ได้ที่เราปฏิบัติมานี่ครูบาอาจารย์ก็นับถือหมดทุกองค์เรียนรู้หมดทุกองค์ เขาก็ให้คำตอบคล้ายๆกัน ผมทำได้แค่นี้ว่างี้นะ ทำได้แค่นี้แต่ผมจะต้องถามท่านนะทำยังไงถึงเป็นอย่างนั้นนะนี่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือ ระบบของการปฏิบัติ นะครับ แต่ที่นี้ของพระอาจารย์นี่ผมก็เป็นบุญเป็นคุณมากทีเดียวที่บอกว่า ให้เรียนรู้จุดเริ่มต้นนะ ตัวคิดอยากจะทำตัวเจตนา ที่จะตั้งใจสำรวมให้มีสติ นี่ คือตัวนี้มันกล่อมเรา จน
จุด เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการทำกรรมฐาน
ครับ ครับนี่นะ
ถ้าไม่รู้อ่ะมันจะทำอุตลุดแหละ
ครับผม
และมันจะไปรู้อีกทีหนึ่ง มันมีผลข้างเคียง มึนปวดเครียดเกร็งนอนไม่หลับวนอยู่ที่เดิม รวมๆแล้วก็คือได้เป็นกอบเป็นกำ <laughs> จะเอาอย่างนั้นก็ตามใจ
แต่ของผมมัน ถ้าจะพูดว่าจะเดี๋ยวบอกจะเข้าข้างตัวเองมันกลับไม่มึนไม่อะไรมันปกติ มันกลับ คล้ายๆว่ามัน ตัวนี้ คือผมข้องใจอย่างเดียวคือทำไมมันไม่ก้าวหน้าที่พระอาจารย์ไม่ก้าวมันจะก้าวไงท่านทำไม่ถูก พระอาจารย์ไม่ได้หลีกเลี่ยงเลยนะว่า ทำถูกมั่งถูกมั่งไม่มีเลยพระอาจารย์ทำไม่ถูก ถึงจะเป็นลักษณะนี้เหมือนคนปฏิบัติแต่ มันทำไม่ถูกคือมันถูกแบบเข้าไปทำ
นั่นแหละไปเรียนรู้เริ่มทำอย่างนั้น
นี่ตัวนี้ที่พระอาจารย์พูดผมเข้าใจเลยโอ้ตัวนี้เราทำมาแล้วแล้วก็
เพราะท่านไม่เห็นมันอ่ะ
มันถูก
ไม่เห็นในตัวที่มันตั้งท่าจิตคิดจะปฏิบัติตรงนั้น
ใช่ ช่วยมันละเอียดพระอาจารย์
ไปรู้มันเป็นไหนไปแล้ว
ครับ
แล้วเข้าใจว่า มันรู้เป็นรูปเป็นนามด้วยซ้ำไป ตัวนั้นน่ะทำให้หลงผิด
ครับ
แต่ต้องท่านไปเห็นที่ความรู้สึกตัวแล้วไปรู้เป็นรูปเป็นนามแล้วท่านจะรู้ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันไม่ใช่หรอก ผมบอกวันนั้นท่านยังไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรบอกให้รู้ แต่ท่านไปเห็นเองแล้วท่านจะรู้เองมันมีเครื่องเปรียบเทียบ ไอ้ที่ความรู้สึกตัว ที่รู้เป็นรูปเป็นนามอ่ะท่านต้องไปเห็นแล้วท่านจะรู้ ที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วท่านจะรู้ว่ามันมาจากอะไรด้วย ไม่ใช่มาจากความเพียรสติสัมปชัญญะหรอก มาจากไหน ตัณหาพายุ่ง ไปเรียนรู้ก็มัน แล้วตัณหาที่ว่าชับปาคอยกระซิบคอยทำสำรวม คอยทำความรู้สึกตัว
อันนี้แน่นอนครับ
นั่นแหละตัวนั้นนะพวกเดียวกัน แล้วทำไงถึงจะคนละพวกถึงจะรู้จักกันล่ะ ถ้าพวกเดียวกันมันฆ่ากันไม่ได้หรอกรู้จักกันก็ไม่ได้ ลักษณะของกุศลน่ะ เขารู้จักตัวเขาเองด้วยและรู้จักอกุศลด้วย แต่อกุศลนั้นมันไม่รู้จักตัวมันก็ไม่รู้กุศลมันก็ไม่รู้ โลภก็โลภไปโกรธก็โกรธไปหลงก็หลงไป เนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยไปเรียนรู้ตัวความเพียรสติสัมปชัญญะ ไปรู้แล้วก็จะรู้ได้ไอ้ความรู้สึกตัวที่ว่าเนี่ยเป็นยังไง แล้วรู้เป็นรูปเป็นนามเป็นยังไงแล้วท่านจะรู้เองไอ้ที่ทำมาทั้งหมดทั้งเพ ไม่ใช่แน่นอน 1,000,000% อันนี้เอาไปพิสูจน์ได้ท้าพิสูจน์ นะถ้าไม่จริงมาต่อว่าได้นะ
แต่วันนี้ก็ มาเห็นต่อปฏิฆะอย่าง อากาศมันร้อนเนี่ย ตัณหามันไม่ชอบใช่ไหม มันโอ้
นั่นแหละเพราะว่าไอ้โทสะนะเกิดขึ้นเพราะโลภะเป็นปัจจัย
มันไม่ชอบมันปฏิฆะกันตอนกลางวัน
มันชอบอะไรอะโลภะ
ชอบสบายชอบ
ชอบ สุขสบาย
สบายสบาย
เพลิดเพลินนั่นแหละ แล้วก็ร้อนมันก็ไม่ชอบไปสิเนี่ย
ที่ผมเดินมาลานโพนะ ผมมีความตั้งใจที่จะทำกรรมฐานอีกนั่นแหละ
เรียนรู้ตรงที่จะไปลานโพ
ที่เดินมาฉันเพลเสร็จ
ไปเรียนรู้กับที่คิดจะปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
มันจะ ปฏิฆะ
เรียนรู้ตรงที่เริ่มไปแล้ว
พ
คิดจะไปอ่ะ
อก้าวขึ้นมาลาน
ท่าน